กองกำลังผาเมืองโดยพลตรีประภัส ภพสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองมอบหมายให้พันเอกกิดากรจันทรารองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองเดินทางเข้าพื้นที่ตรวจสอบของกลางทำการสรุปยอดการตรวจยึดเป็นยาเสพติดและร่วมแถลงข่าวกรณีเมื่อช่วงเย็นวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมากองร้อยทหารม้าที่ 4 ร่วมกับกองร้อยทหารม้าที่ 3 หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพจัดกำลังพลทำการลาดตระเวนเส้นทางบริเวณตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพรบยาเสพติด
จนกระทั่งตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยอยู่ประมาณ 3-5 คนค่ะสะพายกระเป๋าเป้สัมภาระดัดแปลงเดินมาตามเส้นทางในภูมิประเทศเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นแต่ว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวนั้นได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงเข้าใส่และเกิดการปะทะประมาณ 5-10 นาทีต่อมาได้ทำการวางกำลังควบคุมพื้นที่ที่เกิดเหตุและทำการตรวจสอบบริเวณพื้นที่เกิดเหตุปะทะโดยรอบตรวจพบกระสอบดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลังจำนวน3เป้เป้ละ 100,000 เม็ดรวมยาบ้า 300,000 เม็ดค่ะจึงได้นำของกลางส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรฝางเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ